โอเคผมก็สวัสดีทุกคนมาจองกับทุนหนึ่งร้อยบาทครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่ bet กันนะครับแบบสุดๆอะทุนหนึ่งร้อยผมใส่เลย bet ห้า ห้าสิบยี่สิบนะใส่ไปเลยก็คือเดี๋ยวมาทำให้ดูเลยนะครับว่าจะจะปังหรือว่าจะปังปีหน้านะครับแต่ตอนนี้บวกมาแล้วเจ็ดสิบบาทครับอุ้ยมาดิแต่ตอนนี้บวกกันนะบวกกันนะ big win ครับสวยอยู่มาเดี๋ยวเราไล่ bet กันไปเลยนะวันนี้นะครับก็ได้ก็โอเคครับเสียไม่เป็นไรเดี๋ยวมาลองดูครับทุนแค่ร้อยเดียวนะก็ผมว่าน่าจะได้ว่ะมาดีละมาดีละเปิดหัวมาดีละเปิดหัวมาดีละมาดิโหยไหลยาวโอ้ scatter มาสองตัวร้อยสามเก้าครับไหลยาวเลยอ่ะวันนี้วันนี้เหมือนมากระดวงวะ <laughs> วันนี้เหมือนมากระดวงว่าไหลยาวมาห้าร้อยแล้วว่ะทุกคนเชี่ยเกม bug ปะวะไม่ bug หรอกมันอยู่ที่ดวงคนไงดวงผมดีก็งี้แหละทุกคน <laughs> โคตรขิงอ่ะโคตรขิงอ่ะเออมาเดี๋ยวหมดแปดรอบนี้เราเพิ่ม bet ดีไหมเพิ่ม bet ดีไหมกำไรแล้วเอากำไรมาปั่นนะครับไม่กลัวแล้วยังไงก็ไม่เข้าเนื้อนะครับทุนแค่ร้อยเดียวอ่ะมาเจ็ดร้อยแล้วอ่ะเอากำไรมาเล่นชิวๆครับแต่ถ้าใครไม่โลภนะแบบพอใจในกำไรเท่าที่มีแล้วแบบกลัวเสียนะผมก็ผมยังเชียร์นะว่าแบบกำไรน้อยก็ยังดีกว่าขาดทุนนะครับเออจำจำคำผมไว้นะกำไรน้อยก็ยังดีกว่าขาดทุนนะครับร้อยสองร้อยสามร้อยก็ถือว่ากำไรนะสำหรับคนทุนน้อยๆเนี่ยนะครับทุนหลักร้อยเงี้ยบวกมาร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยถ้าถ้าเป็นคนไม่โลภอะผมว่าโอเคนะครับอืมกำไรน้อยดีกว่าขาดทุนอะจริงๆนะคำเนี้ยโอเคเราใส่ bet สิบเลยครับแต่นี่ไม่เป็นไรไงผมเสียก็ไม่เป็นไรครับทุนร้อยเดียวมาลองทำขำๆดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับสูตรไล่ bet นะกับมาจองนะครับผมว่าน่าจะเอาเรื่องเลยแหละ bet สิบแล้วตอนเนี้ยโอ้ไหลยาวคูณห้าแล้วไหลอยู่มีวายด้วยมาดิมาดิโอ้โหวายหมดผมมาพันห้าแล้วเนี่ยทุนร้อยเดียวจริงป่าวะ <laughs> ทุนร้อยเดียวจริงป่าวะเออมาดิคุณไหลไปไหลไปดิโอ้โหวายหมดวายหมดโอ้โหไพ่ทองไม่มาโอ้ดอกนี้สี่ร้อยฮะเชี่ยโคตรตึงโคตรเอาผมบอกเลยว่าโคตรเอามาจองเป็นเกมที่แบบจ่ายแพงวายเยอะเออจ่ายแพงแล้ววายมาเยอะวายมาบ่อยนะครับแต่ว่ามันก็อันที่คูณห้าเนาะอืมมันอันที่คูณห้าครับไม่งั้นมันก็จะมันเวอร์เกินไปไงถ้าแบบคูณสิบคูณยี่สิบอะไรเงี้ยนะมันจะเวอร์เกินไปนะเพราะว่าแค่ลำพังตัวมันก็แพงอยู่แล้วนะตัวตัวแพงแบบตัวจ่ายแพงอ่ะแล้ววายมาเยอะอีกนะครับก็สมเหตุสมผลครับก็ถือว่าโอเคนะเออมาโอเคกลับมาในเกมครับโอ้ยดอกนี้สองร้อยหกสองร้อยห้าหกว่ะโอ้เต็มแผงจริงๆเมื่อกี้เต็มแผงจริงๆฮะสูตรนี้โคตรเอาลองไปไล่ bet กันดูนะทุกคนเกมมาจองเนี่ยครับไม่ต้องไล่แบบผมก็ได้นะห้าสิบยี่สิบนะผมว่ามันมันก็เยอะไปแหละก็ไล่หนึ่งสองสามสี่ห้าไปงี้ก็ได้ก็โอเคครับได้เหมือนกันได้เหมือนกันโอเคมา มาเด้ไหลยาวเว้ย big win อีกละสี่ร้อยฮะ ผมว่าต้อง ต้องขยับ bet ยี่สิบแล้วจังหวะเนี้ยแต่เราต้องไปให้สุดด้วยทุกคน เราต้องไปให้สุดครับ เดี๋ยวผมจะขยับ bet ยี่สิบไปเลย โอ้ super mega win หกร้อยวะ ไหลอยู่วายมาอยู่วายมาอยู่ โอ้ตอนนี้ก็สามโอ้สามร้อยสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยตลอดนะ มา bet ยี่สิบครับผม bet วัดใจเลย ไหลยาวๆก็รวยครับ ไม่ไหลก็ก็ก็หมดอ่ะ เออ เราอย่าไปหยองครับ เล่นอย่างนี้มีสองอย่างแล้วไม่ได้ก็เสียแล้ววะ <laughs> มา คูณห้า ไหลยาว โอ้โห ไม่ยาววะ big win ครับหกร้อยหกสิบ มันควรได้เยอะกว่านี้นะ bet ยี่สิบอะควรได้เยอะกว่านี้จริงๆ ไปดิ คูณห้าโอ้ยมีวายสวย อย่างนี้สวยอยู่ครับ อือหือ วายไม่เรียงวะแถวเนี้ยไอ้ไพ่ทองมันไม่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 เรียงไง โอ้ยดอกนี้ห้าร้อยมาดิ มาดิหกร้อยสี่สิบเอ็ดครับ โอเคสิบรอบสุดท้ายนี่หมดผมพอแล้วนะ ผมพอใจในกำไรเท่านี้และกำไรแบบ ตีกลมๆก็ได้เท่าไหร่ก็คือกำไรเท่านั้นอะทุนแค่ร้อยเดียวอะ เออมา ผมว่ามีหกพันว่ะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้ทุกคนก็เกมมาจองไงไงชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะ บวกมา ห้าพันแปดร้อย นะครับ โคตรเอาไล่เบ็ดลองไปดูนะทุกคนสูตรนี้โคตรปังผมบอกเลย เอาเรื่องไปแล้วผมสวัสดีฮะ